ชิปเซ็ตอาจจะขาดตลาดโลกอีกครั้ง หลังเหตุแผ่นดินไหวในไต้หวัน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ chipset หรือว่าตัว semiconductor นะครับ เนื่องด้วยเหตุแผ่นดินไหวในไต้หวันเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวขนาด 7.4 ริกเตอร์ ที่เมืองฮัวเหลียน เกาะไต้หวัน โดยแผ่นดินไหวเกิดลึกลงไปใต้ดินอยู่ที่ 15.5 กิโลเมตร และนับตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหว ตอนนี้มี after shock ถึง 327 ครั้ง ในระดับ 6.2 ถึง 4.8 ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในไต้หวันในรอบ 25 ปี และแรงสั่นสะเทือนไปถึงจีนและญี่ปุ่น ตามรายงานนะครับ มีอาคารได้รับความเสียหายถึง 100 หลัง และพังถล่มอย่างน้อย 26 หลัง ซึ่งปัจจุบันนะครับยังมีการเร่งระดมให้ความช่วยเหลือผู้ที่อาจจะติดในซากตึกที่พังถล่มลงมา เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบกับส่วนประกอบต่างๆของเทคโนโลยี โดยเฉพาะจอแสดงผลและ semiconductor หรือว่า chipset เนื่องจากเกาะไต้หวันมีบทบาทที่สำคัญมากใน supply chain ของ chipset ระดับโลก โดยเป็นที่ตั้งของผู้ผลิต chipset หรือว่า semiconductor รายใหญ่อย่าง TSMC หรือว่าไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Co. ที่ผลิต chipset ให้กับบริษัทรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Apple, Nvidia, Qualcomm, MediaTek, AMD และอื่นๆ ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดผู้ผลิตชิปทั่วโลกนะครับถึง 56% และนอกจาก TSMC แล้วนะครับ ยังมีบริษัทผู้ผลิตชิปรายอื่น ซึ่งเป็นรายย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น UMC Vanguard International Semiconductor Power Chip Semiconductor Manufacturing โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ นักวิเคราะห์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ผู้ผลิตชิปในไต้หวันได้มีมาตรการเตรียมรับมือเกี่ยวกับแผ่นดินไหวมาหลายทศวรรษ ในบางบริษัทนะครับ ใช้ระบบปิดอัตโนมัติ เพื่อลดความเสียหายต่อเครื่องมือการผลิต โดยเครื่องมือที่ถูกปิดอัตโนมัตินี้นะครับ อาจจะใช้เวลาไม่เกิน 36-48 ชั่วโมง เพื่อนำมาตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง แต่ต่อให้มีระยะการปิดเวลาประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้รายไตรมาสของบริษัท semiconductor ต่างๆ สำหรับโรงงานผลิต chipset ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว แต่บริษัทหลายแห่งนะครับก็กล่าวว่ามีการอพยพอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงปิดโรงงานบางแห่งเพื่อตรวจสอบ รวมถึงทาง TSMC นะครับก็ออกมาแถลงการไม่พบความเสียหายรุนแรง ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิต chipset ขั้นสูง หลังเกิดแผ่นดินไหวในไต้หวันนะครับ โดยเครื่องมือผลิต chipset จำนวนกว่า 80% สามารถฟื้นตัวกลับมาใช้งานได้ตามปกติในเวลา 10 ชั่วโมงหลังเกิดแผ่นดินไหวในขณะเดียวกัน การฟื้นการทำงานของอุปกรณ์โรงงานผลิต shipset ที่ทันสมัยที่สุดของบริษัท ซึ่งเรียกว่าโรงงานเฟฟเอทีนในเมืองไถหนานทางตอนใต้ของไต้หวันได้ฟื้นคืนกำลังการผลิตแล้วกว่า 80% ซึ่งโรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีความไฮเทคที่สุดของ TSMC โดยโรงงานนี้เป็นโรงงานผลิต shipset ขนาด 5 นาโนเมตร และ 3 นาโนเมตร รวมถึงเป็นโรงงานที่ป้อนชิปให้กับ Apple และ Nvidia แต่มีแหล่งข่าวของทางนิกเกอิเอเชียนะครับได้ออกมาเผยข้อมูลว่าแผ่นเวเฟอร์สำหรับใช้ผลิต shipset ภายในโรงงานของ TSMC ซึ่งมาจากนครชินจูได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่ง และเครื่องจักรต้องหยุดทำงาน ซึ่งมีโอกาสที่พนักงานนะครับอาจจะต้องทำงานในวันหยุดเพื่อชดเชย ในกระบวนการผลิตที่ต้องหยุดพักไป และยังมีนักวิเคราะห์ของธนาคารบาร์เคลย์จากอังกฤษได้กล่าวว่า โรงงานที่ผลิต semiconductor หรือว่า shipset นะครับมีความซับซ้อนอยู่ บางโรงงานนะครับอาจจะต้องทำงานได้อย่างราบรื่นตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน การหยุดชะงักครั้งนี้อาจจะส่งผลให้ shipset ราคาสูงขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลสืบเนื่องไปยังการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ และประเทศเศรษฐกิจที่เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลี รวมถึงประเทศที่ผลิตผลิตภัณฑ์ปลายน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนและเวียดนาม สต็อกของ shipset อาจจะลดลง และนอกจากเรื่องของ shipset นะครับ บริษัทวิจัย TrendForce คาดว่าอาจจะมีการส่งแผงโทรทัศน์หรือว่า TV panel นะครับ ลดลงด้วย เนื่องจากได้รับผลกระทบเช่นกัน และด้วยเหตุนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้แผงโทรทัศน์อาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจจะขึ้นราคาในระยะสั้นๆนะครับ ก็ต้องมารอติดตามกันดูนะครับว่า chipset A17 หรือว่า A18 ที่จะติดตั้งใน iphone 16 ในอนาคต หรือว่า smartphone ที่ใช้ chipset Qualcomm Snapdragon 8 Gen 4 หรือว่า MediaTek Dimensity 9400 จะมีการปรับราคาขึ้นเหมือนในช่วงที่มีการผลิต smartphone ที่ใช้ chipset Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 หรือว่า MediaTek Dimensity 9000 Plus หรือไม่นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหาขาดแคลน chipset เช่นกันนะครับ ในช่วงยุคโควิด -19 รวมถึง chipset Intel Core Ultra นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ AMD Ryzen Generation 8 นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่า Ryzen Generation นี้เนี่ยยังผลิตใน TSMC อยู่หรือว่าผลิตกับ Samsung แล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้